วันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์ นักศึกษาสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ ชั้นปีที่3นะครับชั้นปีที่3ว่าที่เรียนมาถึง3ปีแล้วเนี่ย รู้สึกยังไงรู้สึกยังไงที่มาเรียนได้3ปีแล้วนะครับ
ค่ะ ก็รู้สึกดีค่ะ ตลอดระยะเวลา3 ปีที่เรียนก็ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยค่ะ ได้ฝึกประสบการณ์ใหม่ๆ และความรู้ใหม่ๆที่เราไม่ได้รู้ เกี่ยวกับกฎหมายไทยเป็นยังไง การจัดระเบียบทางราชการเป็นยังไงค่ะ
ครับแล้วก็คิดยังไงถึงมาเรียนที่นี่ครับ
รู้สึกดีค่ะ ได้เจอเพื่อนใหม่ๆ แล้วก็ได้เจออาจารย์ที่คอยแนะนำการเรียนที่นี่
แล้วมีรุ่นพี่มาเรียนที่นี่ไหมฮะที่เลือกมาเรียนที่นี่
มีค่ะ
คือเรียนอยู่ปีไหนฮะ
จบไปแล้วค่ะ
จบไปแล้วนะแล้วคิดว่าจบแล้วจะไปสอบอะไรฮะ
ถ้าสำหรับหนูถ้าหนูจบแล้วหนูก็จะไปสอบ วัดระดับผลก่อนค่ะ พวกกพอะไรอย่างนี้ สอบรองสนาม
เพื่อที่จะเป็นข้าราชการใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ไม่งั้นก็ไปสอบข้าราชการเลย เช่นตำรวจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่มาเรียนนี่มีเป้าหมายในการเรียนยังไง
เป้าหมายของหนูอย่างเดียวก็คืออยากรับราชการค่ะ แล้วก็ อยากได้ความรู้เกี่ยวกับการบริหารงานของภาครัฐค่ะ
แล้วมาเรียนราชภัฏราชนครินทร์สาขาวิชารัฐประศาสตร์แล้วเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยอยู่ปี3นะเรารู้สึกว่ามันยากเกินไปไหมหรือว่าเราคิดว่าเราจะต้องอยากจะให้มหาวิทยาลัยปรับปรุงอะไรต่างๆเหล่านี้นะมีไหม
ก็ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากนะเรียนได้หมดเลย
ได้ค่ะทำความเข้าใจ ได้ดี
ทำความเข้าใจได้ดีนะครับและคิดว่าจบแล้วจะไปสอบอะไร
สอบตำรวจ
จะไปสอบตำรวจนะครับแล้วก็คนสุดท้ายนะคนสุดท้าย คำถามที่จะถามนะครับว่า จบแล้วจะแนะนำน้องๆมาเรียน อีกไหม
ก็อยากแนะนำให้น้องๆที่สนใจในงานราชการมาเรียนกันเยอะๆนะคะ เพราะว่านอกจากรปสจะเรียนเกี่ยวกับราชการแล้วยังเป็น หลักสูตรที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยค่ะ
ครับนี่คือสาขาวิชารัฐประศาสตร์นะครับที่ให้อะไรมากกว่าที่เราคิดแล้วก็ทำให้เรานำไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็อาชีพมีความหลากหลายนะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนหรือว่าธุรกิจส่วนตัวก็ได้นะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับจบสาขาวิชารัฐประศาสตร์นี้ก็สามารถที่จะไป เรียนป.บัณฑิต1ปีแล้วก็นำวุฒิป.บัณฑิตนั้นนะไปสอบเป็นครูได้นะครับนี่คือความพิเศษนะครับแล้วก็หลายๆคนนะอยากเป็นผู้บริหารเนี่ยแนะนำนะสาขาวิชารัฐประศาสตร์ครับสวัสดีครับ